เป็นดินแดนที่เงียบสงบ เงียบสงบมากๆอันนี้องค์ย่า องค์ย่างามมากเลยค่ะ โอ้เสียดายค่ะเข้ามาที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เพราะว่าพี่เมย์อยากจะ ไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดู อยากให้เห็น เนี่ยค่ะ ความสวยงาม และความศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาที่นี่ขออะไรได้ทุกอย่าง ขอให้มีจิตใจ ที่แน่วแน่ นะคะ มีจิตใจที่เคารพสักการะบูชาปู่กับย่า นะคะ เพื่อนๆก็จะได้สมดังใจปรารถนา นี่ค่ะ อันนี้ศาลปู่กับย่าค่ะ เห็นไหมคะ ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้มีความสุข ใครที่มีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ ใครที่ไม่เคยมีโชคลาภก็ขอให้มีเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภ ให้ปู่เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภ ให้ทุกคนค้าขายร่ำรวย ทำงานก็ขอให้เจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงาน นะคะ ขอบารมีของปู่ช่วยลูกหลานนะคะ ให้สมดังใจปรารถนา ลูกหลานที่เคารพศรัทธาที่ปู่ ก็ขอให้สมดัง